เช้าวันสุดท้ายของการเดินทาง ตื่นมาเช้านี้เราก็อาบน้ำเก็บสัมภาระเช็คเอาท์ฝากกระเป๋าไว้กับที่พัก แล้วก็เดินไปกินบั้นหมี่ใกล้ๆที่พักรองท้องกันก่อน ตั้งแต่กินบั้นหมี่มาเนี่ย เราว่าร้านเนี่ยชิ้นพอดีอ่ะไม่ใหญ่จนเกินไปกินแล้วไม่รู้สึกเหนื่อย ทานเสร็จเราก็เรียก Grab ไปยังตึกคาเฟ่อพาร์ตเมนต์ที่ถ้ามาโฮจิมินห์แล้วไม่มาที่เนี่ยเหมือนมาไม่ถึง ถ่ายรูปเช็คอินกันเสร็จเราก็เดินขึ้นตึก คนรอต่อคิวขึ้นลิฟต์เยอะเกิน เราก็เลยเดินขึ้นมานะ แล้วก็มากันที่ร้านบาโคนี่วิวเราก็สั่งไอติมกับชามะนาวมานั่งทาน อร่อยราคาไม่แพง เสร็จเราก็เดินไปถ่ายรูปตรงโรงละครโอเปร่าของโฮจิมินห์เดินถ่ายรูปกันจนเหนื่อย เราก็ไปทานร้านข้างทางบันดิตนาวชาไซ ร้านบะหมี่หมูย่างข้างทางที่มาแบบเต็มชาม หมูย่างมาหอมๆกับปอเปี๊ยะทอด แล้วก็เส้นขนมจีน ทานกันแบบอร่อยคู่กับน้ำอ้อยแล้วก็น้ำเลมอนโคตรเข้ากันเลยแก พอทานเสร็จเราก็เดินไปที่ตลาดเบนถัน เดินเล่นซื้อขนมของฝาก ที่แต่ละร้านเนี่ยลดราคาให้เยอะมากๆ และที่เนี่ยตลาดเนี่ยมีของกินเยอะมาก คือถ้ามาโฮจิมินห์แล้วไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ เราแนะนำให้มาที่ตลาดเบนถันนี่แหละ ครบจบเลย แล้วก็เรียก Grab กลับไปเอากระเป๋าจากที่พัก แล้วก็นั่งเข้าสนามบิน เตรียมตัวเดินทางกลับไทย จบทริปเที่ยวเวียดนามใต้สี่เมือง ญาจาง ดาลัด มุยเน่ โฮจิมินห์ หกวัน ห้า คืน กับงบคนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็นอะไรที่สนุกแล้วก็อิ่มท้องสุดๆเลย เราอ่ะโคตรมีความสุขมากๆเลย ถ้าใครอยากจะไปเที่ยวแล้วไม่รู้จะไปยังไงนะ แนะนำให้ save คลิปนี้เก็บไว้เลยนะทุกคน